ม่วงม่วง ม่วงผัก มีดอกไม้ดอกไม้มีฮะ ดอกไม้มี มีพริกขาว ขาว ตรงนี้ก็ฝั่งนี้มีฮะทุลงทุเรียนมีขาย อย่างนี้น่ากิน
แพ็คนี้เท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยบาท
เอาแพ็คนี้เปลี่ยนแพ็คนี้นะ
ทุเรียนตอนนี้น่ากินฮะ
อะไรถ่ายอะไรหนู
สับปะรด
เดินไปเดินไปมันอย่ามุด
โอ้ยนี่สวย
มะเขือเทศราชินี
สวย เขาเรียกอะไร
มะเขือ
ใช่เหรอ มะเขือเทศราชินี สวยฮะสวย
กล้วยตากกล้วยเล็บน้ำตาลโตนดมะพร้าวแท้จ้ะ เห็นไหมคะกระต้มน้ำบุญค่ะ
นี่ก็ทำบุญ อันนี้ก็ของเปรี้ยวๆฮะ
ร้อยสิบ
ของดอง
กินแล้วนะครับ ครึ่งกิโลนะ
ของดอง
เอาไม่นะร้านเดียวกันนะ ได้แล้วครับผมเจ็ดสิบบาทครับผมครึ่งกิโล ถึงครับนี่ครึ่งกิโล มะขามหกสิบนะครับอ้อมขอสามสิบเดียวเอาเอาสองถุงเอาโลหนึ่งเอาโลใช่ไหม โลหนึ่งร้อยสิบลูกท้อแปดสิบบาทครับผมลูกท้อ มะขามตัวไหนครับนี่เจ็ดสิบบาทครับผม นี่ร้อยสามสิบบาท เอามุ้งกวนครับ
ลอกเลยน้ำถ้วยชามฮะถ้วยชาม มีขายทุกอย่างฮะทุกอย่าง นี่ส้มโอ ขาวน้ำผึ้ง ของนครชัยศรีฮะส้มโอ อันนี้สละสละก็มีขาย มีของสวนนะฮะกล้วย กล้วย มะนาว <coughs> มีของสวนนะฮะ ฝรั่ง กล้วยสวนผลไม้
เดี๋ยวเดี๋ยววันพระหน้าพระใหญ่แล้ว ทำถุงละร้อยไปทั้งสองถุงเลย
แตงโมแดงฮะแดง มีส้มมีส้ม ฝรั่ง อย่างนี้ก็ ขนม ตรงนี้ก็จะทางออกแล้วฮะทางออก ก็ยังมีขายอยู่เรื่อยๆฮะ มะม่วงนะ ตอนนี้ก็ออกแล้วฮะ ทางกลับ ทางออกทาง ที่จอดรถนะ ด้านหน้ามีศาลนะมีศาล ศาลเจ้า นี่ ทางทางออกลานจอดรถนะ ตรงนี้มีร้านอีกร้านนะฮะ เพลินสมุทรนะ
ท้ายทางหัวนะไม่ใช่ท้ายท้ายทางท้ายนะท้ายทางหัว
ก็จะมาทานอาหารทาง วัดดอนหวายนี่มีหลายสิบร้านนะอร่อยๆ